ในวันนี้นะคะในช่วงของคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปนะคะก็จะไปกันที่ ประเทศโปรตุเกสนะคะนะคะไปติดตามว่าสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะเพราะว่าอย่างหลายๆประเทศนี่ก็จะเริ่มที่คลายล็อกดาวน์กันแล้วนะคะแล้วก็ทางด้านโปรตุเกสนี่ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะที่ก็มีคนไทยเนี่ยไปทำงานนะคะมีแรงงานไทยไปทำงานใน เรียกว่าหลากหลายเหมือนกันนะคะทั้งเรื่องของ ในทางด้านเกษตรนะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นฟาร์ม พวก
สวัสดีค่ะคุณวีนา
สวัสดีค่ะคุณวัฒนาพรนะคะอ่ามาแล้วค่ะ
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ไม่รู้เลยว่าคนไทยเนี่ยไป อยู่ปลูกดอกไม้ที่นั่น
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะในช่วงของคุยเล่าเมาส์ข้ามทวีปค่ะ
คุยเล่าเมาส์ข้ามทวีป
ค่ะก็จะคุยกับทางท่านเอกอัครราชทูตครองคณิตรักเจริญนะคะซึ่งท่านทูตก็อยู่ที่กรุงลิสบอนประเทศโปรตุเกสค่ะท่านทูตคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวานคุณวีนา คุณวัฒนาพร สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านทูตคะเรียนถามถึงเรื่องของเอาสถานการณ์ก่อนตอนนี้เนี่ยใช่ปัจจุบันเนี่ยเห็นบอกว่าสถานการณ์ของโปรตุเกสแล้วดีขึ้นคลายล็อกดาวน์ไปเยอะแล้วใช่ไหมคะ
เอาปัจจุบันเลยไหม ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอ ขออนุญาตเอ่อเล่าให้เห็นภาพนิดนึงนะคะ ว่าโปรตุเกสอยู่ตรงไหนนะคะ
ค่ะ
คือโปรตุเกสเนี่ยเป็นประเทศที่เล็กมากนะคะ อยู่ติดกับเอ่อสเปน คือ คือโปรตุเกสเนี่ยอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ จะถือว่าเป็นตะวันตกสุดของทวีปยุโรปก็ได้นะคะ
ค่ะ
ฝั่งหนึ่งก็จะติดมหาสมุทรแอตแลนติก ส่วนรอบๆทั้งหลายเนี่ยก็จะติดสเปน ห่างจากนั้นไม่ไกลมันก็จะเป็นอิตาลีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ข้างบนข้างบนก็จะเป็นฝรั่งเศส เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศที่ติดกับโปรตุเกสเกือบทั้งหมดอะค่ะ ก็เป็นประเทศถ้าฟังข่าวนะคะ ก็จะติดจะมีจำนวนของผู้ติดเชื้อ แล้วก็ผู้เสียชีวิตจากโควิดจำนวนมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะค่ะ
ก็นับว่าเป็นจำนวนแสนนะคะ อย่างสเปนเนี่ยก็ติดเชื้อประมาณ สองแสนสาม อิตาลีก็ สองแสน กว่า ตายนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะตายที่สเปนก็
ค่ะ
สองหมื่นหกพัน
เป็นหมื่น
ที่อิตาลีนี่ก็ สามหมื่น กว่าเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ ส่วนฝรั่งเศสก็พอๆก็ก็อาจจะน้อยลงมาหน่อย แต่ก็ถือจำนวนมากนะคะ ก็ฝรั่งเศสก็ติดเชื้อ แสนสี่ประมาณนะคะ แล้วก็ตายก็ประมาณ สองหมื่นแปดพัน แต่โปรตุเกสเนี่ยแทบคือมาดูแล้วเนี่ยเอ่อเอ่ออยู่อยู่อยู่ใกล้ๆกับประเทศที่ติดเชื้อที่ระบาดจำนวนมาก แต่โปรตุเกสเนี่ยมีจำนวนตัวเลขเนี่ยของคนติดเชื้อเนี่ย เอ่อเอ่อในระดับหมื่นเท่านั้นเองก็คือติด สามหมื่น สามหมื่นประมาณสามหมื่นกว่านะคะ
หนึ่งใช่ไหมคะสองพันหนึ่งค่ะ
แล้วตายเนี่ยตายแค่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าคนเอง
ค่ะ
ซึ่งคือคืออันนี้อย่าเทียบกับประเทศไทยนะคะเพราะประเทศไทยเนี่ยเอ่อมันเทียบกันไม่ได้เราทำได้ดีมากอยู่แล้วนะคะแ
น้อยกว่าเยอะ ค่ะ
ค่ะ
ต่อันนี้เทียบกับยุโรปด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่ารัฐบาลของเขาเนี่ยควบคุมโรคได้ดีได้ดีมากนะคะตามมุมมองของดิฉันดิฉันเห็นว่าเขาใช้มาตรการที่ถูกต้องในเวลาอันเหมาะสมนะ
อืม
ค่ะ
คะแล้วเนี่ยก็มันก็ทำให้คนไทยที่อยู่ที่นี่เนี่ยมีความมั่นใจในมาตรการของรัฐบาลนะคะนี่ก็เดี๋ยวขอขอเล่าเรื่องปัจจัยนิดนึงนะคะว่าสิ่งสิ่งคือคือสิ่งซึ่งรัฐบาลทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะก็คืออันแรกเลยเนี่ยเขาเขาปิดประเทศเร็ว
ค่ะ
อ่าล็อกดาวน์เร็วค่ะ
คือเขาพบเชื้อใช่ล็อกดาวน์เร็วมากคือเขาพบเชื้อรายแรกเนี่ยเป็นคนเป็นหมอนะคะเป็นหมอคนโปรตุเกสเนี่ยแล้วไปเที่ยวอิตาลี
เห็นบอก อ่าเห็นบอกไปอิตาลีกลับมาไปเล่นสกีใช่ป่ะคะ
อ่าไปเที่ยวมา ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ไปเล่นสกีกลับมานั่นเขาพบเชื้อเร็วคือพบวันที่สองมีนาคม
ค่ะ
นั่นพอพบพบวันที่สองมีนาคมแล้วเนี่ยวันที่สิบมีนาเนี่ยเขาก็ปิดเที่ยวบินคือระงับเที่ยวบินจากอิตาลีเลยคือระงับเลยนะคะแล้วก็วันที่สิบสามมีนาคมห่างจากนั้นแค่แค่แค่สามวันเนี่ยเขาปิดโรงเรียนป
ค่ะ
อื
ิดสถานบันเทิงผับบาร์ทั้งหมดปิดร้านกาแฟธุรกิจเกือบเกือบเกือบทั้งหมดที่เขาปิดเลยนะคะก็แทบจะปิดประเทศเลยนะคะ
ม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันที่สิบหกมีนาคมปิดพรมแดนกับสเปนเพราะเห็นแล้วว่าเชื้อจากอิตาลีมันลามมาสเปนแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเป็นช่วงที่มันกำลังขึ้นขึ้นโปรตุเกสปิดนะคะวันที่สิบเก้านี่คือระงับเที่ยวบินจากต่างประเทศทั้งหมดเลย
โอ้โห ค่ะ
ค่ะ
อืม
ยกเว้นยกเว้นเที่ยวบินจาก อี ยู ด้วยกันแล้วก็เที่ยวบินจากประเทศที่มีคนโปรตุเกสอยู่เยอะเช่นบราซิลซึ่งคนโปรตุเกสอยู่เยอะนะคะและจริงๆแล้วก็ยังมีอย่างอีกบางประเทศที่คนโปรตุเกสอยู่เยอะอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ก็ไม่ได้ระงับหรือแคนาดาก็ไม่ได้ระงับนะคะจริงๆแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโปรตุเกสเนี่ยเขารู้ว่าระบบสาธารณสุขของเขาเนี่ยต่ำกว่าเกณฑ์ของสหภาพยุโรปเขารู้ตัวดีเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาทำคือเขา
อืม
stockpile เลยคือเขาซื้อเขาซื้อพวกอุปกรณ์
ค่ะ
อ๋อ
ป้องกันหน้ากากอะไรเนี้ยให้แพทย์พยาบาลไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็มีการเตรียมโรงพยาบาลสนามเอาไว้ด้วยนะคะในในเผื่อเผื่อเผื่อเกิดว่าห้อง ไอ ซี ยู กับเตียงพยาบาลเนี่ยไม่พอเพราะคือคือสิ่งซึ่งเขากลัวที่สุดก็คือว่าเขาไม่ได้กลัวคนติดเชื้อมากนะคะแต่เขากลัวว่าระบบสาธารณสุขของเขาเนี่ยจะรับไม่ได้เพราะนั้นนี่นี่คือสิ่งซึ่งเขาคือเขาชะลอเพื่อไม่ให้มันมันบูมแล้วก็จนกระทั่งระบบสาธารณสุขรับไม่ได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งเขาทำได้ดีนะคะ แล้วนอกนอกจากนั้นเนี่ยก็เหมือนเหมือนกับหลายๆประเทศซึ่ง ประเทศก็เหมือนกับประเทศไทยด้วยคือเขาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแต่ก่อนแต่ก่อนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยเขาก็ค่อยๆค่อยๆเตรียมพร้อมคนนะคะเขาก็ประกาศเหมือนกับสถานการณ์แบบเอ่ออะลามคือระมัดระวังนิดนึงเสร็จแล้วก็ประกาศเป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน
ค่ะ
นั่นคนเนี่ยอยู่บ้านเขาให้คนอยู่บ้านซึ่งคนก็ยินดีอยู่บ้านนะคะเพราะว่าเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยก็มีมาตรการที่ช่วยให้คนมีเอ่อมีรายได้ระหว่างที่อยู่บ้านด้วยนั่นเนี่ยคนก็ถือว่าคนโปรตุเกสเนี่ยมีความรับผิดชอบ
อ๋อ
มากนะคะคือนอกจากเขากลัวติดเชื้อเองด้วยแล้วนะคะเขาก็เชื่อฟังเชื่อฟังรัฐบาลมันก็เลยทำให้เขา
ค่ะ
สามารถจะควบคุมโรคได้ดี นะคะแล้วสื่อสารกับประชาชนทุกวันนะคะคือจะออกทีวีทุกวันเลยบอกว่าเชื้อเป็นอะไรยังไงมาตรการจะเป็นอะไรคือเขาให้คนเห็นเห็นภาพไปกับเขาค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
นั่นเป็นสิ่งซึ่งแบบเป็นสิ่งซึ่งจนกระทั่งมีสื่อยุโรปเนี่ยบอกว่า สถานการณ์ของโปรตุเกสเนี่ยเรียกว่า Miracle Portugal หรือว่าปาฏิหาริย์โปรตุเกส
ค่ะ
อืม
เพราะว่า ทุกคนคาดเดาว่าโปรตุเกสต้องล่มแน่ๆกับ
เพราะว่าลายล้อมไปด้วยประเทศที่ล้วนแต่ติดเชื้อสูง
ใช
หนัก่ๆอ่า
มาก
ใช่ใช่แล้วก็ยังแถมสาธารณสุขเนี่ยถ้าเทียบแล้วเนี่ยต่ำกว่าต่ำกว่าค่าเกณฑ์ของยุโรปคือคือคือก็ไม่ไม่ได้คือถ้าเรามามันก็ดูเหมือนประเทศเจริญแล้วนะแต่ว่าเมื่อเทียบกับยุโรปทางเหนืออย่างเงี้ยโปรตุเกสก็ถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
นั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งซึ่งทุกคนทุกคนก็แบบรู้สึกทึ่งกับสิ่งซึ่งรัฐบาลโปรตุเกสทำ ทำเอ่อทำในช่วงเอ่อมีมีออกมาตรการต่างๆในช่วงนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเอ่อดิฉันแล้วก็คนไทยที่อยู่ที่โปรตุเกสก็ก็โชคดีนะที่เราอยู่ในประเทศที่รัฐบาลบริหารวิกฤตได้ดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ส่วนคนไทยคนไทยที่อยู่ที่นี่ก็ก็เห็นบอกว่าแรงงานไทยหรือว่าคนไทยก็ไม่ได้ไม่ได้มีความจำยื่นความจำนงที่จะกลับประเทศไทยถูกไหมคะในเมื่อประเทศสามารถควบคุมเรื่องของการแพร่ระบาดได้ดีก็ยังคงอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะซึ่งอันเนี้ยฉันก็คิดว่าคือตอนแรกเนี่ยพอเราเห็นว่ามันมันเริ่มระบาดมาในจากอิตาลีสเปนแล้วเนี่ยฉันก็กลัวกลัวกลัวไปก่อนนะคะเพราะว่าก็แบบไม่ค่อยมั่นใจว่าเฮ้ยรัฐบาลจะเอาอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ก็ คือที่โปรตุเกสเนี่ยเรามีคนไทยอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คนนะคะแล้วก็โดยแรงงานโดยส่วนมากจำนวนมากประมาณพันน่าจะพันกว่าคนเลยทีเดียวที่เป็นแรงงานอยู่ในฟาร์มเกษตรนะคะแต่อาจจะมีพนักงานนวดบ้างในจำนวนนี้ก็ประมาณสักสามสิบคนนะคะแต่โดย
ค่ะ
อืม
มากเลยหลักพันเนี่ยเป็นแรงงานเป็นพี่น้องแรงงานไทยนะคะอยู่ในฟาร์มเกษตรนะคะซึ่งจะอยู่ประมาณทางใต้ของโปรตุเกส
ค่ะ
ซึ่งเรียนก็เป็นห่วงมากนะคะตอนตอนพอมันเริ่มระบาดเนี่ยเราทางสถานสถานทูตนะคะก็เริ่มวางแผนในการอพยพเผื่อมันเราจะต้องอพยพขนาดใหญ่นะคะเพราะเราก็ไม่มั่นใจ ก็เราก็เรียกประชุม เอ่อเอ่อนายหน้าแรงงานคือเราจะมีคือแรงงานที่มาทำงานที่นี่ทำมาแบบถูกกฎหมายผ่าน
ค่ะ
ผ่านผ่านกรมแรงงานนะคะผ่านกระทรวงแรงงานแล้วก็มีนายหน้าที่ที่นี่ที่ดูแลด้วยดังนั้นเนี่ยเราก็เรียกประชุมนายหน้าแล้วก็เรียกประชุมเจ้าของฟาร์มนะคะเพื่อเอ่อให้มั่นใจว่าหากมีเอ่อหากหากจำเป็นต้องอพยพเนี่ยเราจะอพยพในลักษณะแบบไหนนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็ถือว่าโชคดีที่ว่าเอ่อเราไม่ต้องอพยพแล้วก็แรงงานไทยของเราก็ไม่ตกงานนะคะเพราะว่าพอมันทุกวิกฤตก็มีโอกาสนะคะแล้วก็แล้วก็วิกฤตอันนี้เป็นโอกาสให้แรงงานไทยค่ะเพราะว่าเอ่อเอ่อเอ่อ
ค่ะ อ่า
เอ่อพวกผลิตผลเอ่อการทางการเกษตรเนี่ยก็กลับขายดิบขายดีเป็นที่ต้องการ
อืม
ค่ะ
นั่นเนี่ยก็แทบจะทำงานกันไม่ทันเลยแล้วรัฐบาล ซึ่งก็ถือว่านั้นก็ถือว่าโชคดีมากแล้วก็รัฐบาลโปรตุเกสเองเนี่ยเขาก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่นั้นที่ที่เป็นความมั่นใจอย่างหนึ่งนะคะที่ที่เขาให้กับคนต่างชาติที่อยู่ที่นี่ก็คือว่าเขาบอกเลยว่าถ้าแบบคนต่างชาติไม่สบายเนี่ยเขาดูแลเหมือนคนโปรตุเกสคือถ้าแบบไม่สบายในช่วงโควิดเขาดูแลเหมือนคนโปรตุเกส
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ต้องห่วงแล้วเขาก็ขยายขยายวีซ่าแล้วก็ขยายพวก เอ่อ residence permit ต่างๆนะคะถ้าเผื่อหมดอายุขยายให้จนถึงสามสิบตุลาคมเลย
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวล
ยาว
ไม่ต้องกังวล
ค่ะ
ยาว ไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
ค่ะ
นั้นก็นั้นก็คิดว่านี่ก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมโปรตุเกสเนี่ยไม่มีคนไทยซึ่งขอกลับเที่ยวบินอพยพมากนัก
ค่ะ
มีเนี่ยที่ที่เราที่เรา handle เนี่ยนะคะมีประมาณ สี่ห้า คนเองค่ะน้อยน้อยมาก
โอ้น้อยมาก
ใช่ค่ะเป็นคนซึ่งแบบหนึ่งก็คือว่าแบบเอ่อเอ่อทำโครงการวิจัยมีมีน้องเอ่อที่ได้รับทุนวิจัยมาทำวิจัยจบแล้วก็เจ้าของทุนก็ก็คือมันจบแล้วก็ต้องกลับแล้วอะไรอย่างนั้นเขาก็ขอกลับซึ่งอันนั้นก็หนึ่งคน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีแบบเอ่อเอ่อมีเอ่อเอ่อลูกเรือสำราญซึ่งเอ่อสัญญาคือคือเรือสำราญมันเดินไม่ได้แล้วเขาก็จริงๆเรือสำราญเขาดูแลนะเขาอยากให้อยู่แต่ว่าน้องเขาเขาก็ไม่อยากอยู่แล้วเขาอยากกลับก็ก็กลับไป
ค่ะ อ่า
ค่ะ
อย่างนั้นนะคะมันนั่นเนี่ยก็แทบจะไม่ได้มีเคสอะไรที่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 น่าตกใจหรือตื่นเต้น
อืม
เหมือนสถานทูตสถานกงสุลใหญ่อื่นๆซึ่งดิฉันก็ถือว่าถือถือว่าเป็นการซึ่งดีแล้วนะคะไม่ต้องตื่นเต้นมาก
ค่ะ ค่ะ
ดูแลดูแลดูแลคนไทยให้ให้มีงานทำแล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีต่อไปที่โปรตุเกสนั้นก็คิดว่าดีที่สุดแล้วค่ะ
อ่า ค่ะ ค่ะ แล้วแล้วณปัจจุบันนี้นะคะท่านทูตคะสถานการณ์ก็เรียกก็เรียกว่ามันมันน่าจะดีขึ้นโดยลำดับนะคะตอนนี้เนี่ยเขามีการผ่อนคลายล็อกดาวน์มีมีอะไรที่เปิดให้ เปิดให้เปิดให้ทำงานอย่างโรงเรียนหรือว่าพวกร้านค้าต่างๆตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
เอ่อโปรตุเกสนะคะเอ่อเขาวางเรื่องระบบเอ่อวางแผนในการเปิดเมืองเนี่ยเปิดประเทศเนี่ยเป็นสามขั้นตอนนะคะตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนที่สองนะคะซึ่งก็คือเอ่ออนุญาตให้สถาน
ค่ะ
รับเลี้ยงเด็กเล็กเปิดแล้วนะคะโรงเรียนเนี่ยก็เป็น เกรดเกรดสิบเอ็ดเกรดสิบสองซึ่งก็คือระดับมัธยมปลายให้เรียนนะคะ ร้านค้าที่มีขนาดต่ำกว่าสี่ร้อยตารางเมตรเปิดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกร้านกาแฟร้านขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เปิดแล้วนะคะส่วนพวกซูเปอร์มาร์เก็ตนี่ไม่ต้องพูดถึงคือเปิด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 ตลอดนะ
นานแล้ว
อ่า
คะคือเขาให้
อ๋อ
ไม่ปิดค่ะ
ให้ใช่ค่ะนานแล้วค่ะใช่
ค่ะ
เพียงแต่ว่าต้องทำตามมาตรการเขาก็คือ ต้องต้องสวมมาสต้อง ต้องสวมมาสเข้าไปในสถานที่ปิดนะคะอันนี้คือสิ่งซึ่งอันนี้คือสิ่งซึ่งเขา
ค่ะ
เขาเขาเขา request นะคะ
กำหนดไว้อืม
ค่ะใช่กำหนดไว้นะคะ ส่วน มีมีอะไรอีกที่เปิดคือตอนเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะคะอ๋อพวกพิพิธภัณฑ์ก็เปิดแล้วนะคะอนุญาตให้เข้าไปชมได้แล้วนิทรรศการต่างๆก็ก็เปิดแล้วนะคะ
อ๋อ
แล้วก็วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยเขาอนุญาตให้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเป็นหมู่คณะได้ด้วยรวมทั้งมีอนุญาตแข่งขันฟุตบอลลีกด้วย
อืม อ้าว
เพราะเพราะว่าใช่ใช่ค่ะเขา
แบบมีคนดูไหมคะแบบมีคนดูไหมคะ
อันนี้แบบแบบรู้สึกตอนนี้จะยังไม่ไม่อนุญาตให้มีคนดูค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อนุญาตให้แข่งขันฟุตบอลโดยไม่มีคนดู
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเขาค่อนข้างเริ่มเปิดได้ดีแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะเปิดได้คือคือจะเปิดมากที่สุดเนี่ยคือจะเปิดเอ่อคือวันที่หนึ่งมิถุนายนเนี่ยเปิดละ
ค่ะ
นะคะ
อ๋อเปิด
ก็เปิดร้านค้าชุมชนพวกศูนย์อาหารเนี่ยโอเคละค่ะสามารถที่จะเข้าไปได้โรงภาพยนตร์ก็เปิดนะคะโรง
ค่ะ อืม
อือหือ
ละครมหรสพหอประชุมเนี่ยเปิดแล้ววันที่หนึ่งมิถุนา
แต่ว่ายังจำกัดเหมือนว่าจำนวนคน น้อยลงกว่าเดิมไหมคะที่ที่จะเข้าอย่างพวกโรงหนังหรืออะไรที่เป็นเป็นที่ชุมชน
โรงละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
จำกัดค่ะจำกัด ค่ะยังจำกัดยังมี social distancing อยู่ค่ะซึ่งเป็นสิ่งซึ่งเขาค่อนข้างจะเน้นมากก็ยังก็เปิดแต่ก็เปิดแบบมีแบบเอ่อมีข้อจำกัดนิดนึงในเรื่องระยะห่างนะคะ
อืม ค่ะ
ที่โปรตุเกสนี่นักเรียนไทยไปเรียนเยอะไหมคะ
น้อยค่ะเอ่อประมาณสักนักเรียนนักศึกษาไทยประมาณสิบคนเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อเห็น
อ๋อ
น้อยมาก
เห็นเห็นล่าสุดเขาที่กลับมามีนักเรียน เอ เอฟ เอส ที่กลับมาก่อนที่ที่จะเกิดเหตุการณ์ใช่ไหมคะปิดประเทศ
ค่ะ ใช่ค่ะ น้องๆ เอ เอฟ เอส เนี่ยสิบสองคนค่ะกลับมาก่อนที่เขาจะปิดน่านฟ้านะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางสถานทูตก็
ค่ะ
พอคือได้คือนอกจากว่าเหตุมันมีการระบาดที่สเปนอิตาลีแล้วเนี่ยเราก็พอทราบข่าวมาว่ามันจะเริ่มมีการปิดน่านฟ้าแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ส่งส่งข่าวไปที่ พวกนักเรียน เอ เอฟ เอส แล้วก็คนไทยที่ต้องรีบกลับมาค่ะ
ค่ะ
บอกว่าถ้าจะกลับเนี่ยควรจะกลับตั้งแต่ตอนนี้ไม่งั้นเนี่ยมันจะยุ่งยากเรื่อง
อืม
อ่า
เอกสารด้วยนะพวกเอกสาร
หรืออาจจะกลับไม่อาจจะต้องยืดเวลาในการกลับนะคะค่ะ
หรืออาจจะกลับไม่ได้เลยค่ะจะจะหาเที่ยวบินกลับได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียน
ค่ะ
เอ เอฟ เอส น้องนักเรียน เอ เอฟ เอส เนี่ย เอ่อส่งเราส่งกลับตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดการปิดน่านฟ้าแล้วค่ะสิบสอง
อ๋อ
คนเป็นไฟล์สุดท้ายเลยนะคะคือโบกมือ
อืม
bye bye พอเครื่องบินขึ้นเขาก็ปิดสนามบินเลย
อ๋อเหรอ
ก็ถือว่าเราใช่ปิดสนามบินเลยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเราโชคดีมากทันเวลาพอดีเลยค่ะ
ทันเวลาพอดีค่ะ ค่ะ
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 ถือว่าวางแผนได้ได้ดีนะคะท่านทูตในในการที่แบบคาดการณ์คาดการณ์สิ่งที่เอ่ออาจจะเกิดขึ้น
ใช่ค่ะเดียนก็ถือว่าเดียนโชคดีนะคะมีน้องๆน้องๆเจ้าหน้าที่ที่นี่ที่ขยันขันแข็งเรามีกัน สี่คนเท่านั้นเองแต่ก็สามารถที่จะทำให้ รับมือกับสถานการณ์โควิดซึ่งเป็นสถานการณ์ที่หนักหนาสาหัสนะคะแล้วเป็นสิ่งซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแล้วเราก็จำเป็นต้องเขาเรียกว่าปรับตัว ทำแผนแล้วก็ทำดูแลคนไทยนะคะให้ให้ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันแล้วสิ่งหนึ่งเนี่ยดิฉันคิดว่าที่ที่สถานทูตสามารถที่จะเอ่อเอ่อเขาเรียกสามารถที่จะทำให้ลดทอนปัญหาที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็คือเราสื่อสารกับคนไทยตลอดเวลานะคะเรามี Facebook ซึ่ง Facebook เนี่ยเราก็จะมีแฟนคลับเยอะแล้วเราจะเอาสถานการณ์ทุก ประจำวันซึ่งรัฐบาลโปรตุเกส ประกาศนะคะเราก็จะแปลเป็นภาษาไทยแล้วเราก็จะลง
ค่ะ
Facebook ทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยที่นี่จะรับทราบข่าวสารเท่าๆกันกับทางภาครัฐ นั้นเนี่ยเขาก็เขาก็เขาก็คลายความวิตกกังวลไปเยอะนะคะเหมือนก็แล้วแล้วส่วนแล้วแล้วนอกนอกจากนั้นเนี่ยเราก็ช่วยในการที่จะ ช่วยคนไทยค่ะอย่างเช่นพนักงานนวดเนี่ยได้รับผลกระทบ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพนักงานนวดเนี่ยเขาไม่สามารถจะนวดได้ในช่วงที่มีการปิดสถานบริการแล้วคนก็ไม่กล้านวดถูกไหมคะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เพราะมันต้องมันต้องแตะเนื้อต้องตัวกัน
มันสัมผัส อ่า
อันนี้เราจะดูแลเขาเป็นพิเศษนิดนึงเราก็จะ หน้ากากอนามัย
อ๋อ
พวกข้าวสารอาหารแห้งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะ ดูแลเพื่อไม่ให้เขาขาดแคลนนะคะแต่เขาก็อยู่เขาก็ความเป็นอยู่ค่อนข้างดีเพราะว่า นายจ้างก็ค่อนข้างจะดูแลในระดับหนึ่งที่ก็อยู่อยู่รอดได้นะช่วงนี้แล้วเราก็ถามว่าจะกลับไหมก็ตอนแรกก็ก็ลังเลอยู่แต่พอเราแต่พอเห็นแผนของโปรตุเกสว่าโปรตุเกสเขาจะเปิดเมื่อไรอะไรต่างๆเนี่ย พนักงานนวดของเราก็คิดว่าทั้งเราอยู่ดีกว่าเพราะว่าแป๊บหนึ่งเขาทราบแล้วไงคะเห็นแล้วว่าเขาจะเปิดเมื่อไหร่คือรู้ว่าจะวันที่
ค่ะ
วันที่หนึ่ง
วัน
วันที่หนึ่ง
ใช่ไหม
ที่หนึ่ง
มิถุนายนเนี่ยมันก็จะเริ่มเปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่ามันก็น่าที่จะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้นะคะ
คะค่ะ ค่ะ ท่าน
ก็ถือว่าโชคดีไปอะค่ะ
ค่ะท่านทูตวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่หมายถึงว่าเปิดทุกอย่างหรือว่ายังไงคะเพราะว่าเป็นอีกเฟสหนึ่งแล้วใช่ไหมคะคือเปิดมากขึ้นแล้วก็ทุกอย่างบินได้
สนามบิน
อ่าค่ะ
อืมสนามเปิดเปิด เปิดทุกอย่างแล้วค่ะแต่สนามบินเนี่ยยังนะคะสนามบินเนี่ยจะเปิดวันที่สิบห้ามิถุนายน
ค่ะ
ที่จะเป็นที่จะรับจากประเทศที่สามคือหมายถึงว่าจากจากที่ไม่ใช่ในสหภาพยุโรปแล้วก็
ไม่ใช่อ๋อ
อืม
ใช่ค่ะอย่างที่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 เปิดอยู่ตลอดเวลาอย่างที่ดิฉัน
ค่ะ
ได้เล่าให้ฟังเมื่อตอนต้นๆไปคือจะเปิดจากประเทศที่สามนะคะ
ค่ะ
อืม
อ๋อ
อนุญาตให้บินเข้าได้แล้ว
อ่า
อนุญาตให้บินแล้วค่ะใช่วันที่สิบห้ามิถุนายนแล้วก็
ค่ะ นัก นักท่องเที่ยวล่ะคะ
ค่ะ
เข้าได้ เข้าไปได้หรือยังอะคะ สำหรับ สำหรับถ้ากรณีเปิดแบบนี้
เข้า ค่ะวันที่สิบห้ามิถุนายนเนี่ยค่ะก็จะนักท่องเที่ยวคงจะเข้ามาเต็มแล้วล่ะค่ะ
อืม
ส่วนช่วงนี้เนี่ยก็ถ้าเผื่อถ้านักท่องเที่ยวก็เข้าได้
ค่ะ
หากว่ามีวีซ่าหรือบางคนที่ได้รับการยกเว้นวีซ่าอย่างอย่างบางประเทศอาจจะได้รับยกเว้นวีซ่าก็สามารถถ้ามีเที่ยวบินก็เข้ามาได้โปรตุเกสก็ไม่ได้กักตัวนะคะ
อา ไม่ต้องกักด้วยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ต้องกักสี่วันนี้ไม่กัก
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้ว แต่ว่าเรื่องของการต้องใส่หน้ากากอนามัยก็ยังคงต้อง ต้อง
เข้มเหมือนเดิม
ต้องเข้มงวดอยู่ใช่ไหมคะ?
คือคือโปรตุเกสเนี่ยจะใส่หน้ากากอนามัยเมื่อเข้าในสถานที่ปิดเท่านั้นค่ะอย่างพวกรถโดยสารประจำทางหรือว่าพวกร้านค้านะคะพวกร้านซูเปอร์อย่างเงี้ยค่ะใส่หน้ากากอนามัยแต่ถ้าเดินตามท้องถนนอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่มีคนใส่นะคะ
ค่ะ
อื
แล้วก็ไม่ได้มีข้อ
ม
อืม
จำกัดของรัฐบาลที่บังคับให้ใส่ด้วยถูกไหมคะ?
ไม่ค่ะไม่ไม่บังคับค่ะเขาจะบังคับอย่างเดียวสถานที่ปิดอย่างเดียวเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะก็ฟังแล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างสบายใจนะ
อืม
อาใช่
คะสำหรับโปรตุเกสเนี่ยทั้งที่
อืม
โชคดี
อยู่ในเอออยู่โดยโดยรอบ
รอบข้างนี่ โอ้โฮ เต็มไปหมดค่ะ
ติดเชื้อเต็มไปหมดเลยแล้วก็ยังอาการแบบว่ายังค่อนข้างจะ
อืม
แย่อยู่เหมือนกันนะคะทั้งติดเชื้อแล้วก็จำนวนของผู้เสียชีวิตด้วย
ค่ะแต่ว่าโปรตุเกสไม่เป็นอย่างงั้น
ค่ะ
นะคะ ก็อย่างที่ท่านทูตได้คุยกับเราว่า
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเพราะการตัดสินใจที่เร็วของผู้นำ
อ่า ใช่
นะคะ
วางแผนดีด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เหมาะการคาดการณ์ค่ะ
อืม ค่ะค่ะ
ค่ะ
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 ก็
ค่ะ
เชิญค่ะ ท่านทูต เชิญค่ะ
ค่ะค่ะก็ดิฉันขอฝากนิดนึงนะคะว่าถ้าหากว่าเอ่อเอ่อคุณผู้ฟังนะคะมีเอ่อญาติพี่น้องหรือว่ามีคนรู้จักนะคะที่อยากที่จะเอ่อสอบถามหรือว่าเอ่อต้องการความช่วยเหลือจากสถานทูตนะคะก็สามารถโทรมาที่ฮอตไลน์ของสถานทูตนะคะที่เบอร์ เก้า หก แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ สาม นะคะหรือสามารถติดต่อสถานทูตได้ที่ Facebook Royal Thai Embassy Lisbon นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเราสามารถติดต่อได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะวันนี้ก็ขอบพระคุณท่านทูตนะคะที่มาเล่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้เราฟังกันนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณวีนาคุณวัฒนาพรนะคะแล้วก็เอ่อเอ่อขอบคุณนะคะเอ่อท่านผู้เอ่อเอ่อผู้ผู้ฟังของจสร้อยทุกท่านนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ท่านทูตคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุยเล่า คุยเล่าเมาส์ข้ามทวีป ข้ามทวีป ข้ามทวีป